สวัสดีค่ะ การสำรวมจิตหน้าเฟซนะคะ มีความสำคัญยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เจ๊จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ อธิบายให้ฟังในทัศนคติของเจ๊เท่านั้นนะคะ แต่ว่าคนอื่นจะมองแบบไหนอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ การสำรวมจิตหน้าเฟซเนี่ยมันคือเครดิตเราอย่างหนึ่งนะคะ การที่แล้วไม่สำรวมจิตคืออะไร ไม่สำรวมจิตก็คือการที่เราโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ ตามอารมณ์นะคะ ไม่ว่าจะโกรธ ไม่ว่าจะโมโห ไม่ว่าจะโพสต์ในลักษณะ ไปโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะ คนที่ มีประสบความสำเร็จนะคะ ชั้นสูงก็คือ หลายๆคนแล้วก็นักปราชญ์หลายๆคนมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอย่าไปเสียเวลานะคะกับสิ่งที่เราโฟกัสไม่ได้นะคะ อย่าไปเสียเวลาอย่างเช่นอากาศร้อนนะคะ ร้อนเศรษฐกิจนะคะบ่นเรื่องเศรษฐกิจนะเราโฟกัสไม่ได้จริงๆนะคะ ร้อนเศรษฐกิจแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะคะที่เราอ่ะคนนินทานะคะคนนินทา คนก๊อปปี้ความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้คือบอกเลยว่าในโลกของโซเชียลเนี่ยการที่เราจะ ไปควบคุม ไม่ให้ใครมาวิพากษ์วิจารณ์เรานี้มันค่อนข้างยากนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะคะก็ไม่อยากจะให้ไปโฟกัสแล้วก็ไปโพสต์ถึงสิ่งเหล่านี้นะคะก็การที่เราโพสต์แต่เนื้อหาสาระนะคะโดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์นะคะ เนื้อหาสาระนะคะ ให้คุณค่านะคะให้คุณค่าเพราะการโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับ การให้คุณค่ากับคนชมหรือคนดูเนี่ย มันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะคะถ้าเรา โพสต์ธรรมะไม่เป็นนะคะหรือว่าเจ๊ก็โพสต์ไม่เป็นเหมือนกันนะคะธรรมะไม่ค่อยถนัดนะคะเพราะเป็นแม่ค้าธรรมดาคนนึงนะคะเหมือนพวกเราเรานี่แหละนะก็จะโพสต์เป็นความรู้อย่างอื่นนะคะความรู้ที่แบบว่าผู้ใหญ่คนนึงได้ผ่านโลกมาแบบไหนนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็การที่เราสำรวมจิตหน้าเฟซเนี่ยมันคือเครดิตของเราอย่างนึงนะคะแล้วจำเป็นไหมว่า ถ้าฉันไม่ได้ทำงานพระศาสนาฉันจำเป็นต้องสำรวมไหมหน้าเฟซจำเป็นมากนะคะต่อให้คุณขายขนมหวานนะขายเบเกอรี่ขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำ ขายเสื้อผ้าขายลิปสติกขายอาหารเสริม การสำรวมจิตหน้าเฟซมันคือเครดิตอย่างหนึ่งที่จะทำให้คนเชื่อถือคุณหรือเปล่านะคะ หลายๆคนก็คิดเหมือนเจ๊นะแต่ว่า ไม่ทันที่จะ ที่จะคิดว่าเออตัวเองเราคิดแบบนี้เหมือนกันนะคะอย่างเราเคยเห็นบางคนที่แบบว่า โพสต์ ตามอารมณ์อะโพสต์แบบ หาแก่นสารสาระไม่ได้อยู่ๆเสนอขายสินค้าตัวหนึ่งถามว่าเราเชื่อเขาไหมเราก็ไม่เชื่อเขานะคะเพราะว่า เขา ทำให้เราไม่เชื่อถือเขาตั้งแต่แรกก็คือ เขายังจัดระเบียบภายในยังไม่ได้นะคะยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วก็การโพสต์ที่ให้คุณค่านะคะมันเป็นการสร้างสายใยอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้คนที่เข้ามาในร้านคุณก็คือหน้า Facebook ของคุณนะคะไม่อยากจะออกไปจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สนใจสินค้าของคุณก็ได้อาจจะไม่สนไม่ได้สนใจลิปสติกไม่ได้สนใจ หมูเค็มไม่ได้สนใจหมูหวานนะคะไม่ได้สนใจ น้ำพริกนะคะแต่ชอบทัศนคติความคิดของคุณที่คุณให้คุณค่ากับสังคมนะคะ อ่านแล้วเพลินอ่านแล้วไม่อยากออกจากบ้านนี้เลยอะ่ะไม่รู้ว่าชอบเขามากเลยคนเนี้ยคิดว่าคุณก็คงเคยเป็นนะคะที่ติดตามใครสักคนที่มีพลังงานเดียวกับคุณนะคะอ่า ก็น้องๆคนก็บอกว่าก็ฉันเป็นคนแรงอ่ะฉันอยากให้ผู้ติดตามแรงๆติดตามฉันแล้วฉันก็ขายของอันนี้แล้วแต่นะคะอันนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันเป็น character ที่เขาชอบพูดกันว่า character อันนี้ก็อ่าอันนี้แล้วแต่นะคะเป็นเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่สำหรับใครที่อยากได้กลุ่มคนที่รักแล้วรักเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรนะคะเจ๊เคยเห็นมาแล้วนะคะการคนที่หาขายฮาร์ดแวร์ก็คือพวกอุปกรณ์ก่อสร้างเล็กๆน้อยๆก๊อกน้ำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรสกอตไบรท์ สาม เอ็ม ฟองน้ำเขาแพ็คข้ามจังหวัดมาแล้วนะคะเจ๊งงมากเลยเพื่อนเจ๊อะก็แพ็คของแล้วเขาโพสต์ Facebook ว่า แพ็คลังใหญ่เลยเจ๊ก็ถามเขาว่าอุ้ยทำไมต้องแพ็คแน่นหนาขนาดนี้เขาบอกว่าเขาต้องส่งต่างจังหวัดเจ๊ก็ถามเขาไปเลยว่าเฮ้ยฮาร์ดแวร์ตรงไหนมันก็มีทำไมเขาต้องซื้อเธอด้วยเหรอเขาก็บอกว่าโอ้ยพี่นี่มันแฟนคลับหนูนะเฮ้ยเขาชอบหนูเนี่ยแหละเห็นไหมว่ามันคือ อ่าเขาได้จูนอะไรบางอย่างของเขาไว้อะหน้าเฟซอะแล้วก็ รักแล้วกลุ่มกลุ่มลูกค้าของเขาคือคนที่รักแล้วรักเลยคนที่รักแล้วรักเลยส่วนมากข้างในเขาจะจัดระเบียบนะ ข้างในเขาจะจัดระเบียบคือไม่เปลี่ยนแปลงจากคุณง่ายๆจิตใจเขาแน่วแน่นะคะแล้วก็มีเมตตากับคุณด้วยอ่ะ เจ๊เจ๊มองว่าเจ๊มองแบบนี้นะ โดยเฉพาะ อ่าเราจะต้อง คือดูสถานะของตัวเองอะว่าเราอยู่ในสถานะไหน เราอยู่ในสถานะของบุคคลที่ต้องรวมจิตนะคะควบคุมจิตเราก็ต้อง อยู่ในสถานะที่เราเป็นนะคะ ในสถานะที่เราเป็นแล้วก็หลายๆคนที่เขาติดตามเรา ที่เขาไม่แสดงตัวตนเยอะมากนะคะบอกเลยว่ายอดไลค์กับยอดเม้นต์เนี่ยไม่ได้วัดนะคะว่าคุณมีคนติดตามเท่านั้นแค่นั้น โดยเฉพาะน้องๆที่หน้าตาสวยๆนะคะเป็นแม่ค้าที่หน้าตาสวยๆแล้วแบบ คือเผลอเผลอไม่ได้สำรวมภายในหรืออีกอย่างนึงมันเป็นการมันเป็นตัวตนของเขาอะที่เขาจะฉายแสงสีนั้นออกมาแต่เขารู้ไหมว่ามีอีกหลายคนที่เข้าเฝ้ามองเขาอยู่ด้วยความเสียดายนะคะว่าถ้าเขาสำรวมนะคะจัดระเบียบสำรวมกาย สำรวมจิตอีกนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะขายอะไรก็ขายได้นะโดยเฉพาะผู้หญิงที่หน้าตาดีๆนะคะเสียดายหลายๆคนเลยนะคะที่เผลอพลาดไปนะคะโดยเฉพาะงานพระศาสนา ต้อง ก็อย่างงานพระศาสนาเจ๊ก็ต้องรู้ตัวแล้วว่าเจ๊อยู่ในกลุ่มคน วิถีประชาของคนที่เข้ามาเจอกับเจ๊หรือว่าจะต้องเข้ามาติดตามเจ๊เนี่ย จะเป็นคนที่เป็นผู้ทรงศีล เป็นเจ้าภาพนะคะ ที่จะต้องเสียสละเงินมากๆนะคะเพราะว่าทุกคนจะรู้กันทั่วประเทศหมดแล้วว่าของร้านเจ๊นี่ไม่มีราคาถูกนะคะราคาสูงกว่าที่อื่น แต่ทำไมออเดอร์มันถึงออกนะคะ ออเดอร์มันถึงออก ก็ถ้าพูดไปเหมือน เหมือนที่เพื่อนๆบอกว่าคลิปนี้อาจจะเหมือนอวยตัวเองนะแต่มันจำเป็นต้องยกตัวอย่างจริงๆนะคะว่าของเราจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์มันขึ้นอยู่กับเจ้าของร้านที่สำรวมได้แค่ไหน สินค้าตัวไหนที่จะ อาหารเสริมหรือลิปสติกหรือ อ่าหมู น้ำพริกนะคะ ที่น่ากินนะคะหรือ อ่า น่าซื้อนะคะน่าซื้อด้วยความศรัทธาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ตัวเจ้าของแบรนด์นะคะหรือตัวเจ้าของร้านนะคะเป็นเป็นคนทำให้สินค้ามันดูเลอค่านะคะมันดูเลอค่าขึ้นมานะคะอันนี้สำคัญมากนะคะ หลายๆครั้งหลายๆคนที่แบบ หน้าตาสวยนะแต่ว่าลืมไปนะเวลาอยู่ อยู่ภายใต้บรรยากาศสินค้าของตัวเองนะคะที่เป็นสินค้าทางพระศาสนามันรวมหมดเลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นใบเสมาเป็นลูกนิมิตนะคะอาจจะเป็น อ่า อ่าเป็นธูปเป็นเทียนเป็นอุปกรณ์เชิงเทียนพานพุ่ม อ่าพระพุทธรูปทองเหลืองพระพุทธรูปปูนปูนปั้นนะคะ เวลาเราอยู่กับสินค้าเหล่านี้นะคะหรือว่าเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับศรัทธาเนี่ยเราก็ต้องสำรวมนะคะสินค้าเราถึงจะดูศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันไหนที่ อ่าผู้หญิงไม่สมควรที่จะทำอ่ะ ออกสื่ออ่ะเราก็ต้องดูนิดนึงนะคะอ่าเราไม่รู้หรอกว่ามีหลายคนที่จ้องมองเราอยู่แล้วก็ โดยเฉพาะพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านมีพรรษามากๆอ่ะท่าน จะหวงภาพลักษณ์ของตัวเองนะคะท่านจะไม่อยากให้ตัวท่านเองตกอยู่ใน สถานะโลกะวัชชะนะคะหรือว่าถูกติตุติฉินนินทานะคะการที่จะให้งานใครสักคนหนึ่งนะคะที่ ราคาสูงๆหรือล็อตใหญ่ๆเนี่ยท่านก็ต้องเข้ามาดูถึง Facebook นะคะ ท่านต้องเข้ามานะคะอาจจะไม่ทุกรูปนะคะแต่ส่วนมากจะเข้ามาดูโดยเฉพาะเจ้าภาพหลักนะคะ เจ้าภาพหลักก็จะเข้ามาดูด้วยว่ามันโอเคไหมสำหรับเจ้าของร้านคนนี้ที่เขาจะต้องควักเงินจากกระเป๋ามาซื้องาน หลายๆแสนนะคะว่ามันโอเคไหมจูนได้ไหมนะคะ ก็ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ การโพสต์ให้คุณค่านะคะ การโพสต์ให้คุณค่าคือการสร้างสายใยที่ไม่ใช่เข้ามาในบ้านแล้วมันมีแต่โพสต์ขายขายขาย ทุกคนน่ะไม่ชอบการถูกขายถูกไหม แม้แต่เราก็เหมือนกัน เราไปดูเสื้อผ้า หรือไปดูกางเกงหญิงหรือไปดูเสื้อเชิ้ตเจ้าของร้านเดินตามติดเลย อันนี้สวยนะคะ สีนี้สวยนะคะ เอาไหมคะ คืออันนี้มันดีจริงๆนะคะ เราเบื่อเราอยากที่จะศึกษาของในร้าน เออ คุณไม่ต้องตามมาก็ได้ เดี๋ยวเรามีปัญหาเราจะเราจะถามนะคะ เดี๋ยวเราจะถามคุณนะคะ หรือว่าตรงไหนที่เราต้องการ เดี๋ยวเราจะบอกคุณ แต่เราขออิสระ คนติดตามทาง Facebook ก็เช่นกันนะคะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เอ่อ หลายๆคน อาจจะชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบคลิปนี้ไม่เป็นไรนะคะ แต่เจ๊เชื่อมั่นว่าอาจจะมีคนไม่ชอบคลิปนี้สักร้อยคน แต่หนึ่งคนสามารถเอาไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนกับการใช้ชีวิตของตัวเองได้ แล้วก็มี ทรัพย์สิน ที่ตอนนี้ยังมองไม่เห็นแต่อนาคตจับต้องได้แน่นอนนะ สักหนึ่งคน เจ๊ถือว่าคลิปนี้ มันมันโอเคแล้ว มันบรรลุวัตถุประสงค์แล้วนะคะ ที่เจ๊ออกมาทำคลิปนี้นะคะสิบนาทีก็นานเกินไปแล้วนะคะสำหรับการที่จะออกมาพูดหน้ากล้องนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะ แล้วก็จะพยายามพูดให้สั้นมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเผอิญคลิปนี้เนื้อหาสาระมันค่อนข้างแน่นนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ